สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Channel ดูดวงนะครับ เพจ apichayalerdp นะครับผม ผมตองตองนะครับ อาจารย์ต๋อง Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม การทำนายนี้นะฮะ จะพูดในส่วนของการงาน การเงินความรักและสุขภาพ และเกณฑ์การทำบุญให้กับตัวท่านนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การ ทำนายดวงที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับ ไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับผม การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ สามารถ เสิร์ชหาใน Google ได้เลยครับว่าท่านเกิดในลัคนาใดนะครับ ท่านต้องมีวันเดือนปีเกิดครับ และเวลาตกฟากเวลาเกิดของท่านนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับผม เรามาฟังในส่วนของการทำนายดวงของแต่ละราศีกันเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีฮะ สวัสดีชาวลัคนา ราศีมีนนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงเดือนนี้ก็ขออวยพรล่วงหน้านะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองนะครับ กิจการการงานรุ่งเรืองครับผม โอเค อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า นะครับ Nine of Wands นะครับ Six of Wands Ace of Pentacles มีโชคละนะครับ The High Priestess Three of Wands ครับ The Wheel of Fortune มาย้ำให้อีกรอบหนึ่ง มีดวงดีแล้วแหละ เดือนนี้ นะครับ Ace of Wands นะครับ และสุดท้าย เอ่อ Eight of Pentacles เดือนนี้มี energy ดีมากๆเลยนะครับ ถือว่า งานดีงานเด่นนะครับ ถือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างมากๆเลยนะฮะ มา เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ไพ่ Major Arcana โผล่มาสองใบนะครับ ซึ่งเป็นไพ่โอเค ดีมากหนึ่งใบ แล้วก็เป็นไพ่ที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆหนึ่งใบนะครับ ในเดือน มีนาคมนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะ ช่วงนี้เนี่ยการงานของคุณนะครับ อาจจะต้องมีเกณฑ์ที่เดินทางค่อนข้างมากนะครับ แม้ว่าจะเดินทางไปพบลูกค้านะครับ หรือว่าไปติดต่องานไปดีลงานนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่จะดีมากๆ และประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะครับสำหรับท่านใดที่บริษัทคุณมีเกณฑ์ที่ offer เสนอมาว่า ให้คุณ ตำแหน่งได้โปรโมทเพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยหรือว่ามีการพัฒนาตำแหน่งในส่วนของศักยภาพของคุณนะครับ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้สมปรารถนาค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะมีการที่เหมือนเขาเห็นว่าคุณเนี่ยทำงานแล้ว หนึ่ง เอ่อทำงานดีนะครับ บุคลิกภาพโอเคนะครับ หรือว่า เอ่อประสิทธิภาพในส่วนของเรื่องการทำงานของคุณเนี่ยเขาเห็นผลนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โปรโมทหรือว่าเอ่อสิ่งที่คุณรอคอยรอคอยโอกาสอะไรดีๆเนี่ยมันกำลังมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ในเดือนมีนาคมนะครับ หรือก่อนหน้าเนี่ยนะฮะ ผมลงให้ล่วงหน้าอยู่แล้วเนอะก็นั่งต้องเป็นทำตัวให้ดีๆล่วงหน้ากันละกันว่าแบบเออคุณก็ควรที่จะ active นะครับในส่วนของเรื่องการงานทำงานอะไรก็ตามก็ควรจะมีการที่วางแผนให้มันเรียบร้อยรอบคอบนะครับ คนอื่นเขาจะได้เห็นว่าคุณเนี่ยเออโอเคมากๆเลยนะครับในการทำงานตรงนี้นะฮะ การงานของคุณจะเป็นไปได้อย่างดีครับ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าก่อนหน้าคุณทำตัวมาดีแค่ไหนด้วยนะ ไม่ใช่คุณบอกว่าเออ อาจารย์ต๋องบอกว่าการงานฉันจะโปรโมทแต่ก่อนหน้าเนี่ยคุณนั่งอยู่ออฟฟิศคุณนั่งเฉื่อยชิลไม่ทำอะไรเลยเจ้านายมานั่งตามงานทีก็ค่อยทำทีอย่างนั้นมันก็ไม่เห็นผล เพราะว่า The Wheel of Fortune เนี่ยมันหมายถึงว่าคุณทำอะไรสิ่งดีๆมาสิ่งนั้นจะส่งผลคืนให้คุณ ดีมากขึ้น แต่สิ่งไหนที่คุณทำไม่ดีมามันก็ส่งผลให้ Impact กับคุณไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น Active ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ทำอะไรให้มันมีประสิทธิภาพ ให้คนอื่นเห็นจะยิ่งทำให้ มีเรื่องดีๆเข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นละกันนะครับ เอ่อช่วงนี้นะฮะครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับเกณฑ์ที่มอบหมายนะครับได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่ตกงานอยู่หรือกำลังหางานใหม่นะฮะมีเกณฑ์ที่จะได้งาน ตามที่คุณต้องการค่อนข้างสูง บางทีอาจจะเป็นในส่วนของการเงินที่มันดีมากขึ้นนะครับได้รับการที่เสนอ ตำแหน่งหรือเงินเดือนที่มันมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ทำงานกับคนรอบข้างหรือทำงานอะไรก็ตาม พยายามอย่าทำตัวให้ใจร้อนหรือว่า เหมือนทำตัวเป็นคนที่มีสองบุคลิกนะครับ บางทีอาจจะหงุดหงิดง่ายหรือว่าเกรี้ยวกราดเกิดขึ้นนะครับ ถ้ารู้ตัวว่าอารมณ์ไม่ดี คุณควรจะก้มหน้าก้มตาทำหรือโฟกัสไปในส่วนของเรื่องการงานที่คุณทำอยู่จะดีกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเหมือนไปต่อล้อต่อเถียง หรือว่ามานั่งระบายพูดอะไรที่มันดูเป็น เอ่อ เรื่องที่ไม่ค่อยเข้าหูคนอื่น หรือเป็นเรื่องที่ ไม่ positive อะ มัน มันเป็นเรื่องแย่ๆอะนะฮะ ควร คุณควรจะเลี่ยงตรงจุดจุดนั้นไว้ดีกว่านะครับ โฟกัสในส่วนของเรื่องการงานของคุณให้เต็มที่นะฮะ และคุณสามารถทำงานได้มันค่อนข้างดีทีเดียว ถ้าใครที่ทำงานใช้จินตนาการ ใช้ความรู้สึก ใช้เซนส์นะครับ คุณจะทำงานได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็น ครีเอทีฟ หรือว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์น่ะนะฮะ ช่วงนี้คุณจะทำได้ดีมากๆ และส่งผลทำให้คุณอาจจะได้รายได้เสริมหรืออะไรหลายๆอย่าง เป็นโอกาสดีๆเข้ามาให้กับตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พยายาม แอคทีฟ ให้มาก เน้นย้ำเลยนะครับผม ต่อมาในส่วนของเรื่องการเงิน การเงินสำหรับชาวลัคนา ราศีมีนนะฮะ เอ่อ ผมบอกได้เลยว่าการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภลอยมาเช่นเดียวกัน นะครับ พยายาม เอ่อ เสาะแสวงหานิดนึง บางทีคุณอาจจะได้มาจากแบบสถานที่ที่คุณไปทำงานนะครับ บางทีอาจจะเป็นเลขทะเบียนรถของคุณ นะฮะ อ่า ถ้าซื้อผมแนะนำว่าให้ซื้อกับเพศหญิงจะดีที่สุด นะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคมากกว่านะฮะ เอ่อ การเงินอาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนคุณ ได้รายรับเข้ามาแหละ แต่บางทีคุณก็มีเกณฑ์ที่เหมือนประมาณว่า อยากจะใช้จ่าย ตามที่คุณอยากจะได้อะไรบางอย่าง ก็ใช่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดกรณีอย่างนี้ เหมือนเกิด เหมือนแบบคุณมีสิ่งของอะไรบางอย่างที่แบบเอออยากจะได้ แล้วก็แบบพอเออโอกาสมันมีเงินเข้ามาอย่างเงี้ย คุณก็แบบเอออาจจะเปย์ตัวเองเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน เหมือนแบบเป็นการที่แบบว่าที่เขาชอบอ้างกันอะว่าแบบเหมือน ซื้อของให้หน่อย ทำงานมาเหนื่อยทั้งปีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ จะมีอารมณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่เกินกำลังทรัพย์หรือว่าคุณแบบเออซื้อไหว ก็ เอ่อ แนะนำว่าซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าการเงินยังตึงๆอยู่ ก็ควรที่จะเก็บหอมรอมริบหรือว่าสำรองเงินไว้ใช้ยามคับขันจะดีกว่านะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของ เอ่อ สุขภาพนะครับ สุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ผมมองว่า หนึ่ง ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับ เดินทางไปเยี่ยมลูกค้าไปพบลูกค้า แล้วมันต้องใช้รถค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เหมือนปวดบริเวณก้นกบครับ ปวดหลังช่วงหลังนะฮะ เอ่อ แล้วก็ช่วงขานะครับ เหมือนใช้ขาในการยก อาจจะเป็นยกของหรือเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบกของเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก อยู่ในเกณฑ์ที่ไปบีบนวดก็หายดี ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับ อาจจะบางคนอาจจะไปออกกำลังกายแล้วก็ เอ่อ เมื่อยบีบนวดอะไรอย่างงี้ก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับผม แต่เรื่องที่อยากจะแนะนำไว้เลยเนี่ย ช่วงนี้อารมณ์ฮอร์โมนของคุณจะพุ่งพล่านนิดนึง อาจจะต้องระวังนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่าอารมณ์โดยเฉพาะเพศหญิงนะครับ หรือว่าผู้ชายก็ได้นะครับ อาจจะเหมือนหงุดหงิดนะครับ อาจจะเหมือนปวดท้องประจำเดือน หรือว่ามีอะไรมาสะกิดติ่งกับคุณเนี่ย ช่วงเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดหรืออารมณ์ให้ดีๆนะครับ อย่าฟาดงวงฟาดงากับคนอื่นไปนะ ต่อมาสำหรับความรักนะครับ ความรักสำหรับคนโสดนะฮะ คนโสดมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจจากสถานที่คุณไปทำงานนะครับ ไปพบลูกค้า แล้วบางทีอาจจะได้เจอคนที่เหมือนคุณกำลังอยากจะเจอเขาอยู่อะ บางทีอาจจะเป็นลูกค้าคุณ แล้วแบบเหมือนคุณอาจจะแบบชอบเขา หรือว่าเขาก็อาจจะชอบคุณอย่างเงี้ย อาจจะแบบได้เจอกันได้แบบเหมือนแบบสบสายตาปิ๊งปิ๊งปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ได้ลองแบบเหมือนแลกคอนแทคได้พูดคุยกัน แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนัก บางทีนะครับ คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ บางทีคุณอาจจะได้กลับไปเจอคนรักเก่า คนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะได้กลับมาหวนพูดคุยกัน หรืออาจจะต้องมีเรื่องที่กลับมาเคลียร์สะสางกันนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกัน เอ่อ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า อืม ให้ระวังช่วงถ้าคุณได้แบบมีเรื่องการคบหรือพูดคุยอะไรกับใครสำหรับคนโสดอะนะ บางทีเนี่ยอาจจะไปปะกับเรื่องที่มันเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตนเองให้ดีๆนะครับ ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่ารีบเร่งนะครับ ถ้าช่วงนี้โฟกัสไปในส่วนของเรื่องการทำงานหรือว่าพินิจพิเคราะห์ กับคนที่คนที่เขากำลังจะเข้ามาเนี่ยดีกว่า อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนมากจนเกินไปนะครับ อย่าด่วนตัดสินใจไป คุณยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ ถ้าคนคนนั้นมันเป็นคนที่คู่แท้สำหรับคุณ หรือคนที่มันใช่สำหรับคุณ เดี๋ยวเขาก็จะได้เจอกันเองนะครับ ต่อมานะฮะ ในส่วนของคนที่มีคู่นะครับ คนที่มีคู่ครองแต่งงานแล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ไปพักผ่อนกันครับ ได้ไปเที่ยวตากอากาศ บางคนอาจจะได้ไปริมทะเลนะครับ บางคนอาจจะไปขึ้นเขาก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถไปได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ เอ่อ การพักผ่อนอันนี้ก็จะ ค่อนข้างโอเคเลยล่ะนะครับ ได้ไปรีแลกซ์ มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้สเปนเงินพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้พูดคุย ได้แลก relationship อะไรหลายๆอย่าง เช่นเดียวกัน แต่ระวังถ้าคุณเป็นผู้ชาย บางทีคุณอาจจะ เหมือนทำอะไรไม่ถูกใจ แฟนคุณที่เป็นผู้หญิงก็ได้เช่นเดียวกัน คืออาจจะมีเรื่องพ่อแงแม่งอนเกิดขึ้น งอนกันเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีๆ ไหนๆได้มีโอกาสไปเที่ยวกันแล้วนะครับ อาจจะวางแผนเซอร์ไพรส์ให้คนรักคุณมีความชื่นอกชื่นใจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มันยิ่งเป็นในช่วงจังหวะที่เป็นวันเกิดคุณพอดีอะ นึกออกปะ มันก็อาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้คุณเนี่ย เอ่อ ชื่นอกชื่นใจ แต่ว่าถ้าแบบ แฟนคุณอาจจะซื้อของไม่ถูกใจคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาไว้นิดนึง ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โหชักสีหน้าใส่เลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่โอเคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ เอ่อ ต่อมาในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าชาวลัคนาราศี มีนนะ ถ้ามีโอกาสลองไปทำบุญให้กับ เอ่อ การที่ถวายโลงศพนะครับ แล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ซึ่งจะดีมากๆนะฮะ แล้วก็ถ้าใครที่มีศรัทธานะครับ ในส่วนของพระแม่กาลีลองหาโอกาสครับ ไปไหว้ขอพรท่านนะครับ ให้การงานการเงินของคุณเนี่ยมีความดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะยิ่งเสริมดวงให้กับตัวท่านนะครับผม อันนี้แนะนำไว้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะฮะ ถ้าตรงไงก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ